ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าจะรับอะไรดีครับอ้าวไอ้เหี้ยกูซดเลย
ไม่เอาไอ้เหี้ย
กูไม่ให้เพื่อนด้วยเหี้ย
ขโมยแล้วขโมยแล้วกูไปแล้วขโมยแล้วกูวิ่งเลยเป็ดวิ่ง
ตี
โอ้ย
แล้วไปหา
เหี้ยตีดีกว่ามึงอะ
อะไรวะเนี่ย เอาเหี้ยอะไรวะมาดิเหี้ยมาดิมาดิมาดิอีอีอี
นี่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 
นี่ก็นี่
เฮ้ยมีคน
นี่ก็นี่นี่นี่ นี่นี่ตีซ้ำว่าตัวแตกเลย
ตัวสลายไปเลยเหี้ย
นี่คุณทุบจนตัวแตกไปเลยเข้ามาเลย แค่หน้าฉีแม่งกด
มาถึงก็อูโน่มาเลย
จิ้มไม่กดใครมาวะ หน้าแม่งกดกดเลย
ระวัง
โอ้ยอ่ะส้นตีนเนอะ
หน้าแม่งกดกดเลยอ้าวเหี้ยมาก็จั่วเด้อ
คุณไอ้เหี้ย
มาถึงก็เอาเลยเหรอ
มาก็เอาเลยอ่ะ
เอาเลยดิ
กูจะ
อ้าวโดนแล้วโดนแล้ว
เอาดิ เอาดิ
อ้าวไอ้ตูน
แล้ ว
เอาไงดีดิ
มีไม้พี่ตูน
เอาไงดีดิ
กดยังไงวะกดยัง
อ้าว
อ่าเรียบร้อยลากการ์ดไปลาก
ไงอ่ะ
เรา
การ์ดลากการ์ดไปเออ
ถ้ามันมีบวกเหมือนกันไหมเรา
อ้าวชิบหายแล้วไอ้เหี้ยเอ้
อ้าวเปิด
ไม่มีก็อด
ย
สอง
งง
กดคลิกไง
โอเคขอบคุณพี่
จะอะไรขุดกันเยอะจังวะ มีแต่การขุดด้วยไงเนี่ยชิบหาย
เช็ค
อ้าวเช็คเลย
อ้าวขอบคุณน้อง กูได้กูได้ระบายการ์ดไปบ้างการ์ดกูเยอะ
เช็คกระดาวเช็คกระดาวโย
อ้าวระเบิดเลย
โอ้ยเฮียระเบิด
หวานระเบิดแกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งนักสแต็กระเบิดดีกว่าพี่กูเนี่ย
อืม
เหี้ยขี้ระเบิดที่หมาย
อย่างน้อยมันก็เป็น stack เหมือนเมื่อวานสี่ลูกไอ้เฮีย
เหี้ยเมื่อวานแม่งเล่นสีลูกโคตรเหี้ยเลยสแต็กสีลูก
ควรไปเลย
อย่านานอย่านานอย่านานอย่าเลือกการ์ดนานเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยว
ตูนเร็วๆ
เออ
ระเบิดนะ
โอ้ ย
ช้าระเบิดนะช้าระเบิดนะ อ้าวเหี้ยอาจจะปอง
อีกแล้ว
เอาเขียว
โอเค โอ้โหโดนช็อตเลย
เฮ้บอย
เอาไปเลยกูไม่รับ
อ้าวเฮียเขาอีกฝั่งเฮียโอ
เอาไปเลย้กูไม่รับไอ้น้อง
คุยโดนกูไอ้เหี้ย
อ่าการ
อ้าวไอ้เหี้ยเรียบร้อย
ปากกระดาษโอเค
เอ้ยมาโคไอ้เหี้ยอย่าเด็กอย่าไปเด็ก
เอ้ย เอ้ยมาโค เอ้ยมาโค เอาแล้วระเบิดแล้วใกล้แล้วระเบิดใกล้แล้ว ใกล้แล้วอย่าใกล้แล้ว อ้าวเรียบร้อยโดนฟีด
อ่าพี่เลย
อ้าว
กดข้ามพี่เรียบร้
เรียบร้อย
อ้
อย
เรียบร้อ
าว
ย
ไอ้เหี้ยเรียบร้อย
คิดนานนะเรียบร้อยอ้าวมีกล้วยด้วยเหี้ยโอ้โดนเบิ้
โอ้โดนบวก
โอ้โ
ลเลย
โอ
ห
้
โอ้ฟีดอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย
เลยเหี้ย แม่งแม่งกวาดไปหมดเลยเหี้ยทุกคนเลยเหี้ย
มันหมดสี่คนไอ้เหี้ย
กูแม่งคำกระเซเลยสัตว์
อ้าวอ้าวชี
เหมือนเดิม
เปิดพี่ก่อนเลย
ไอ้คิงคอง
เฮ้ยอาหารกูพี่
เฮ้ย
อาหารกู
กูขอกูขอกูขอโอ้
อย่าไอ้สัตว์อย่าไอ้สัตว์อย่า
มานี่กอริลล่า
โอ้โห
ไปอยู่ข้างล่างกูเลยมึงอะไป
เฮ้ยเอาไปล่างไป เอาล่างไป
ไอ้มันเตะอาหารไปแล้วไอ้เหี้ย
ไป ไม่ไป
ไอ้สัตว์ เฮ้ยมันลงไปข้างล่างดิไอ้เหี้ยเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย อ้าวได้กูไอ้เหี้ยอืมโดบแล้ว โดบแล้วไอ้น้อง
โอ้โห
กูโดบแล้วกูโดบแล้ว
ทีมหน้าเต็ม
โดบแล้วโดบแล้วนัวนัวเอ้ยจิกมาด้วยพี่พี่บอยจิกมาด้วย
นี่ไอ้
มัน
โอ้ยอ่ะเยอะเกิน
ไอ้บ๊อบเอาไอ้บ๊อบ เวียงเวียงมันลงไป
ปล่อยกูพี่ปล่อยกู
เดี๋ยวดีดีเรียบร้อย
เฮ้ยกินอาหารไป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 
อีกอ้อลอยเลย
ไปไป อ่า
กูต่อยลอยไปเลย
พี่กูต้อง
นี่ไงมัดตรงไงมัดตรง มัดตรง
ตายคู่เลยอ่ะ
ดูจุ่มด้วย
โอ้
ตัวพี่ตัว
อ้าวชิบหายแล้วกวาดอู้ ไอ้เหี้ยกวาดยังไง
หายหมดจงเลยโอ้
ไอ้ดานี่
โห
เฮ้ย
เมื่อกี้กูเมื่อกี้กูเอามากัดไอ้ปัก
เฮ้ย
เอ้ยจะจะไปพี่
ลอยไปเลยเหี้ย อ้าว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 โดนนะโดนโดน
สวยพี่
เฮ้ย
อ่าใหญ่ยาว ไปกุ้ยไปกุ้ยกอริลล่าไปกุ้ย
จิ้ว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 
โอ้โห
โอ้ย
หัวกูเลยไอ้เหี้ยต้น
มาก่อน
ไอ้ช่วยช่วยช่วยดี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 
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไงควิกตะโขบควิกตะโขบ
เฮ้ย
ไอ้คิงคองนี่ไม่น่ากลัวที่ไหวอะไรตามกู
กระชากหัวดึงผมดึงผม
นี่ไง อ้าว อ้าว
ว่าสี่โอ้
ลงมาไอ้เหี้ย
ปกกะ
จับมือกูจะมีอะไรแล้ว
โอ้
หัวหัวกู
ไอ้เหี้ยกวาดกวาดเนี่ยดึง
เดินกระตับอ่ะอย่านะ
โอ้ยแล้วเตะเฮีย
เออ
เฮ้ย
เอ้ย
ตัวไทย
ไปแล้วค่ะ
นี่ไง
โอ้ย
ไอ้คิงคองเอาไอ้คิงคองเอาไอ้คิงคองนี่ไง โอ้ยหลับ
เอาพี่กูไม่ได้เอาพี่กูไปเอาพี่กูไปก็นี่ก็นี่
นี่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 ลุมลุมคิงคองมึงจะดึงกูทำไมเล่า
นี่หนักมากจริง
มึงจะดึงกูทำไมเล่า
โอ้ย
มาดิมาดิ
โอ้ยเหี้ยทีมกูไอ้ตูน เหี้ยคอหักเลย
อ้าว
โอ้ย
เออ อ่าไป
หลับไปหมดเหี้ยโอ้
ต่อยพวกเดียวกันนี่อ่ะ
เอ้ยจับกูทำไมเล่า เอ้ย
เออ
ไอ้เหี้ยแม่งอ้าวชิบหายแล้วภาพเดิมๆไปเหี้ยเอาหยุมกันได้หมดเลยมา ไอ้ตูน
มา
นี่ไง
ไม่จับจับ
ไปแล้วเหี้ย
เอาพี่กูมาดิ
จับ
เอาพี่กูคืนมา
จับ
เอาพี่กูคืนมาเอาพี่กูคืนมา
เอาดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้นอ่ะเรียบร้อยยิงของไปอยู่แล้ว
เอาพี่
เรียก
รอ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 เอาไอ้กูติด
นี่ไงนี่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 
ไอ้
มาดิลงไป
คิดหนักจริง
โอ้ยเอาปิว
เฮ้ย
ปีนก่อน
เฮียปวด
ปีนก่อน ปีนก่อน
เออ
ไอ้ชิบมันจะลุมกู
นี่ไง เออปั๊บยิงคนได้ดึงคนได้ดึงคนได้ โอ้ยเหี้ยแม่งต่อยกู
โอ้โห
นี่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 
พี่ ไอ้เหี้ยเข้าหน้ากูเลยพี่
โอ้ ปล่อยกู
พวกกูจริงปะเนี่ย
จับไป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 
นี่ไง
โอ้กูนอน
เอ้ยหยอก
ลงไป
เฮ้ยซุปเปอร์กิกะ
มาดิมึงมาดิละ
เฮ้ยซุปเปอร์กิกะ อ้าวไอ้เหี้ยทีมกันดีทีมทีมเดียวกันเองอ้าวเสร็จกูเลยงั้นนะ
ไอ้เหี้ยไอ้กอริลลาไอ้เหี้ยเป็นสลายเลยไอ้เหี้ยกู
มา
ช่วยกู กู
มาค่ะ
เอากูตก
แยก โอ้ โอ้
กูเกิดได้กอริลลาไอ้กอริลลา
ไอ้เจดีดักคิวกู ไม่เป็นไรกูมาเองอ้าวเรียบร้อย ไอ้เหี้ยดักคิวกูไปด้วยเลยเหี้ย
เออ เอาไปดิ
เว้ย
เออเออ
กูไม่ไป
จิกหัวไม่อะไร
ไม่ไปนี่ก็ปิ
มานี่
จิก
ว
มานี่มาเออ
หัวไม่อะไร
เออ
มันดีเลยมึงอะ
เออเออ
โอ้ย
ลงไป
เฮ้ย
ไม่ต้องขึ้น
มา
อ้าวกูตก
มาก่อน
มาแล้วเอ้ย ไอ้เหี้ยนี่แม่ง <laughs> ดรอปเค้กกูไอ้สัตว์ กูกำลังปีนอยู่เย้ย
เอ็ดปัดนะ
ใช้เวลาร่วมมือกันแล้ว
ไอ้ไอ้อะเอาไปเอาไปลงไป
เอา
เออ
เจ้าหน้ากูเลยไปกูไปกู
โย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 
ไอ้บ้ามไอ้บ้ามตายบ้ามตายอ้าวเรียบร้อยแล้วเหี้ยเพไปตัวเอง
เฮ้ย ไป
เฮ้ยไม่
ไม่จ่อไม่จ่อไม่จ่อ
อู้
นี่ไงหมัดตรงลงไปปั๊บ
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยกูด้วย
โยนลงไปปั๊บโยนลงไป
จอมันอยู่กับกูเนี่ยมึงอะมันอ้ยู่กับกูเนี่ยมึงอะ
โอ
เฮ้ย
ไปไหน นี่เลยกอริลลา
ไอ้มาจับกู
ไปไหน
เก่าอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ
ของกู
ไปไหน
กู
กลัวกลัว
โอ้
มาแล้ว
กลัวกลัว กลัว
ไม่ยอมไม่ยอม
ก้าวชนะเลย
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ย
นี่กระโดดถีบเลย
มันนี่เลยกอริลลาไอ้เหี้ย
แก้มือแก้มือ
จะบ้า
ไอ้สัตว์มันจะไม่จบ
นี่
เออ
โอ้ย
ก็ส่ง
นี่แกนี่แก
คนแล้วก็
ไม่ ไม่
สำหรับวันนี้
ไม่
นี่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 
ก็จบแล้วนะจ๊ะ เขียน
โอ้ย
นี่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 
นี่ไงสัตว์
พี่พับเล่นไป
ใครใครจะเล่นใครจะเล่นเดี๋ยวพี่กันให้
นี่ไง เปิดก่อนเลยเหี้ย ไม่เล่นนี่เหี้ยกูจะเล่นคนไอ้สัตว์มาดิ
ลาโอเคงั้นตีกันไป
ไป
เฮ้ย
โอ้ย
จะไปเราจะไปเซ็ตจอกันนะครับ
ไอ้เหี้ยนี่เล่นเกมไอ้เหี้ยนี่เล่นเกม
ไป
อ่าเรียบร้อย
ว้าย
เรียบร้อย โอ้ย
ไอ้เหี้ยนี่มันผลักกู
มาดิพี่
โอ้ยโดนระเบิด
โอ้ย
นี่ไง
อ้อ
โอ้
เฮ้ยกดเล่นต่อ
โอ้ย
คิดมันไว้เฮ้ย
นี่ไงเล่นต่อ เล่นต่อกูปวนกูปวนไม่เล่นอะดิ
ดึงดึงดึงเอาดึงเอา
เอ้ยทีมกูไม่ได้เล่นมึงก็ไม่ได้เล่นเอาดิอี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  เอาไอ้เหี้ยแม่งโก
อะไรวะน่ะ
โอ้
โอ้ ไอ้จี้ไปกู
เอามันออกมา
นี่ไง
โอ๊ย ไอ้เหี้ย
ไอ้ยี่กระทะกระทะยี่กระทะ
โอ้
เฮ้ย
แล้วแล้วจะได้เล่นกี่โมงเนี่ยทีมกูเนี่ย
เปิดเก็บเก็บเปิดเก็บอู้
จะได้เล่นกี่โมงเนี่ยมีใครเล่นไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เออ
พี่ออมเล่นด้วย
เอ้ ยปล่อยกูไอ้ลิงกัง
กูเล่นแล้วกูเล่น
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลย
อ๋อ
ไอ้ กู
มาดิที่พี่ตูนเมื่อกี้ทำอะไรผมพี่มาดิที่
อย่าอย่าสมองค่ะ
เหี้ยแม่งกูอึบกูอึบนายปัก
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ยิงไม่ได้ต่อยิงไม่ยิงไม่ได้ต่อ
เดี๋ยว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 
อ้าวหลอกโอ้ย
นี่หลอก เดี๋ยวกูหลอกเลย
เดี๋ยวอะ
กูหลอก
เฮ้ยตอนเลยเรียกเยอะกว่าแล้ว
เอ้ยเล่นเราเร็วเร็วเล่นเร็วเล่นเร็ว โอ้ยปัก
โอ้ย
ออกมาดิ ออกมา
มา เราจะไปเซ็ตจอบกัน
ไม่ออกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่เป็นหนังเหนียวอื้อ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 
เอา
การมากลับ
โอ้
กูด้วยกูด้วย
มามา
เอาฉีกกันแล้ว
ทุกคนเล่นเกมไปผมปวดอยู่
ไป
โอ้ย
พอหายไปเจอผมแน่พี่
นี่ไง
โอ๊ย โอ๊ย
ดึงมันออกไปดึงมันออกจากเครื่องไง โอ้ย นี่คิงคองเนี่ยดิ
โอ้ย
คิงคอง
ถือไว้เลยจับถือไว้เลยอ่าขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากขอบคุณมากที่ต่อยแกตลก
นี่ไง นี่ไง นี่ไงมึงด้วยไอ้เหี้ย
โอ้ย ไปเล่นเกมไปเล่นเกมพี่เล่นเกม
เฮ้ยเล่นเกมเล่นเกมเล่นเกม เล่นเกมเล่นเกมเก็บเหรียญเก็บเหรียญ
โอ้
โอ๊ย
เก็บเหรียญ
โอ้ ต่อยเลยต่อยเลย
เฮ้ย
อืมอืม
โอ้ย
อืม
โอ้ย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  พี่บอยเล่นพี่บอยเล่นเกมพี่บอยเล่นเกม
โอ
สวยสวยส้วยสวยสวยเล่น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 
เฮ้ยไปจัดเลย
นี่ไง
โอ้ย
เอาเดี๋ยวเจอพลัง
โอ๊ย
เจอพลังเกมเมอร์กูเอ้ยโดนลบอ้าว
มาที่
อ๋อหักเฉย
โอ๊ย
โอเค
เว้ย
ได้ได้น้องกูได้แล้วกูเป็นเจ้าเกมเมอร์
เกมเมอร์เหรอ
เอ้า ไอ้เหี้ยแล้วกูน็อกโคตรนานหน่อยสัส
อู้
พี่บอยเล่นแล้วพี่บอยเล่นแล้วพี่บอยเล่นแล้ว
ไอ้เหี้ยกูนอนเต็มทีม
เล่นเลยเล่นเลย
ไม่
สวยสวยพี่สวยสวยสว่ย
ไม
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเล่นเล่น
ต่อหาเวลาเจอกันเออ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 
เอ้ยปล่อยกู
ไอ้
นี่ไงฉลามควงสว่าน
โอ้ยไอ้เหี้ย กูโดนยุยกูด้วย กูดิ
ไอ้ตัวนั้นไม่หยุมไอ้ตัวนั้นไม่หยุมเอ้ยดึงออกไว้ดึงมันออกไว้ดึงมันออกไว้
เยอะ ไม่ก็
ปล่อยกู
นั่นแหละ
ว่าเฮ้ยเก็บกู
เล่นเลยเล่นเลยพี่บอยเล่นเลยเล่นเลยเล่นเล่นเล่น เล่นเล่นเล่นเออสวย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 โอ้ เก็บเหรียญเก็บเหรียญสวยนี่ไง
ว้า
เย้ยเว้ยเลย
เหี้ยมากูพระเจ้าไอ้เกมเมอร์น้อง
มาที่เลยยูนิคอร์น
มากูพระเจ้าไอ้เกมเมอร์น้อง
เว้ยไม่เคยกัดกูเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยกูยอมไอ้สัตว์มันไม่จบไอ้เหี้ย ไม่
นี่เหี้ย
ไม่
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไว้ใจใครนะครับทุกคน
ไม่
นี่ไงน็อกไปซะอีกคิงคองดำ
เออเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยกูกูฮุกมัดขวาเดียวหน้าขมำเลยแต่
เหี้ยเลย